ครับขอเข้ากลุ่มค่ะนะครับถ้ามีคนเข้ากลุ่มเยอะเดี๋ยวผมจะให้นะครับสวัสดี 2,000 สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับทั้ง 2,600 ท่านด้วยนะครับวันนี้รัฐบาลไทยนะครับอยู่กับเพจหมอเดามิจูนะครับอยู่กับเพจหมอเดามิจูนะครับจะมาให้ชุดสรุปรัฐบาลไทย นะครับแชร์ให้แล้วค่ะนะครับสาธุนะครับใครกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอให้ได้ปลดหนี้วันที่16นะครับ สาธุนะครับใครกดไลค์กดแชร์เมื่อวานปังมากค่ะติดตามมาเลเข้าทุกวันมีไหมเห็นแน่นอนครับคุณสุภากร นะครับรัฐมาเลของเรามีไหมเห็นทุกวัน นะครับได้ค่ากับข้าวไปทุกวันมาเลปังมากค่ะอาจารย์ตามทุกวันเลยค่ะมาเลปังมากได้ค่ากับข้าวทุกวัน รูดวิ่งผมบอกเลยใครรูดใครวิ่งไม่มีขาดทุนนะครับไม่มีขาดทุน นะครับได้ค่ากับข้าวทุกวัน นะครับสำหรับใครที่อยากได้มาเลคอมเมนต์เข้ามานะครับนะถ้ามีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเดี๋ยวผมจะให้ใครที่คอมเมนต์ว่าอยากได้มาเลกดแชร์ก่อนนะครับคนละ1แชร์สวัสดี 2,700 คนนะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะให้นะครับงวดนี้รัฐบาลไทยผมชอบนะครับรูดวิ่งนะครับ รูดวิ่ง6นะครับ เน้นที่6เลย นะครับอยากได้มาเลค่ะนะครับสวัสดี 2,800 ท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสาธุนะครับใครกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ดวงตรงกับผมขอให้ดวงเปิด นะครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ดวงเปิดนะครับตั้งแต่ได้ยินเสียงนี้นะครับขอให้ดวงทุกท่านเปิดและได้รับทรัพย์ปลดหนี้วันที่16สาธุนะครับใครกดไลค์กดแชร์แบ่งปันแนวทางนะครับยิ่งให้นะครับ ยิ่งให้นะครับผมเชื่อว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับยิ่งให้ยิ่งได้ผมบอกเลยนะครับสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีค่ะนะครับ กดแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับน่ารักมาก นะครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้รัฐบาลไทยรูดวิ่ง6ผมให้เน้นตัวเดียวนะครับ รูดวิ่งเน้นนะครับเน้นที่6นะครับ งวดนี้ นะครับอยากได้มาเลค่ะนะครับเดี๋ยวถ้าอยากได้มาเลเดี๋ยวผมเอาให้นะครับถ้ามีคนอยากได้โอ้โหแสดงว่ามีคนอยากได้มาเลเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวเอารัฐบาลก่อนนะครับเดี๋ยวเอารัฐบาลก่อน นะครับเดี๋ยวผมให้มาเลนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดี 2,800 คนนะครับ ผมมาใหม่นะครับใครมาใหม่นะครับให้กดแชร์1แชร์ก่อนแล้วคอมเมนต์ด้วยว่ามาใหม่ นะครับใครมา10กลุ่มขอบคุณมากนะครับน่ารักมากขอให้64มาค่ะอาจารย์นะครับขอให้มานะครับ ขอให้มานะครับผมบอกเลย ขอให้ถูกหมดหนี้หมดสินก่อนปีใหม่นะครับขอให้มานะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ อ่ะ มีใครอยากได้มาเลไหมมีคนบอกว่าจะมาเลจะไม่ทันนะครับใครอยากได้มาเลคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมให้มาเลก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้มาเลนะครับรัฐบาลเอารัฐบาลไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้มาเล นะครับ รัฐบาลตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับบางคนนะครับไม่ทันไลฟ์สดผมนะครับ บางคนนะครับไม่ทันไลฟ์สดผมนะครับแล้วก็มาขอเลขนะครับผมไม่ได้ตอบในเพจเลยนะครับเพราะว่าคนทักมาเยอะมากนะครับผมตอบไม่ทัน นะครับ68นะครับ เราจะเน้นที่6เลยนะครับ มาเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวผมเอาให้นะครับเดี๋ยวผมขอเขียนรัฐบาลก่อนนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้นะครับ มาเลยนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้เลยนะครับ มีเลขลับไหมคะอาจารย์มาไวมากนะครับเลขลับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับเลขลับพรุ่งนี้ผมให้แน่นอนนะครับ เลขลับพรุ่งนี้ผมให้แน่นอน นะครับเลขลับเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีค่ะมาใหม่ค่ะกดเข้ากลุ่มยังไงคะ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับอ่ะผมจะบอกยังไงนะครับเนี่ยนะครับคนกดเข้ากลุ่มมานะครับสำหรับใครที่มาใหม่และยังไม่ได้เข้ากลุ่ม นะครับสำหรับใครที่มาใหม่และยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับคนกดเข้ากลุ่มมาเยอะแล้วนะครับเหลือที่ว่างอีกประมาณ80ที่นั่งนะครับมีที่ว่างให้80ที่นั่ง นะครับ มีที่ว่างให้ประมาณ80ที่นั่งนะครับสำหรับใครที่อยากได้ นะครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางนะครับแนวทางฮานอยนะครับหรือว่าจะเป็นลาวพัฒนานะครับ นะกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ24นะครับเดี๋ยวผมเน้นให้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้เหลือ2หางนะครับเข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์นะครับเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้กดเข้าได้นะครับ ผมจะบอกยังไงนะครับเนี่ยมีคนกดเข้ามานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะสำหรับใครที่มาใหม่และยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับใครที่เคยเข้ากลุ่มผมอยู่แล้วไม่ต้องเข้าอีกนะครับใครที่เคยเข้ากลุ่มผมอยู่แล้วไม่ต้องเข้าอีก นะครับ เร็วเลยค่ะอาจารย์นะครับโอเคนะครับมีแต่คนอยากได้มาลีนะครับ มีแต่คนอยากได้มาเลนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ สำหรับมาเลวันนี้นะครับเดี๋ยว รูดวิ่ง6กับ4นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับไม่เห็นลิงก์ค่ะนะครับให้กด ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับกดเข้าได้นะครับ รูด6รวยๆปังๆครับนะครับรูด6ผมว่า6มีมาให้เห็นแน่นอนนะครับผมบอกเลย นะครับ6มีมาให้เห็นแน่นอน นะครับมีมาให้เห็นแน่นอนสำหรับ6นะครับ ผมบอกเลยว่ามีมาให้เห็นแน่นอน นะครับกดเข้าไม่ได้ค่ะนะครับกดเข้าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผม เดี๋ยวมาลีไม่ทันนะครับผมให้เน้นที่6นะครับรูดวิ่งเน้น6นะครับ ตัวเน้นนะครับ6 7นะครับแล้วก็6 4นะครับ2ตัว นะครับ3ตัวผมเน้นตัวเดียวนะ7 6 4นะครับ กดถูกใจกดติดตามแจ้งทุกครั้งที่ออนไลฟ์นะครับอาจารย์คะ มาลีส่งที่ไหนคะ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับส่งกับเขาได้เลยนะครับผมมั่นใจที่นี่นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยสำหรับใครที่จะส่งมาลีนะครับสำหรับใครที่จะส่งมาลีนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ นะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับสำหรับมาเลนะครับใครที่จะส่งมาเลนะครับมาเลนะครับเข้ามา6วันติดแล้วนะครับผมบอกนะตรงนี้เลยว่าเข้ามา6วันติดแล้ว นะครับ มาเลเข้ามา6วันติดแล้วนะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับ แคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมไลฟ์นะครับจะได้ไม่พลาดเวลาผมไลฟ์ นะครับ เวลาผมให้แนวทางนะครับเผื่อมีเลขลงเลขดังนะครับเลขดังเลขหลุดหรือว่าเลขอะไรมานะครับจะได้ไม่พลาดนะครับให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย นะฮะกดลิงก์ มาเล วันไหนครับมาเลวันนี้นะครับรอบ3 ทุ่ม นะครับมาเลวันนี้รอบ3 ทุ่มใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งด้วยนะครับ วันนี้มาเร็วแท้เลยครับ แสดงว่ามีคน ที่รอ3 ทุ่มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเลขลับตอน3 ทุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเลขลับ3 ทุ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้ชินนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะได้ชินนะครับสำหรับ เลขลับนะ3 ทุ่มนะครับ สวัสดีค่ะกดเข้ากลุ่มยังไงคะนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะครับกดเข้ากลุ่มได้นะครับ เข้าได้แล้วขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกท่านขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ